สวัสดีครับมุมสังเวียนนะครับวันนี้มุมสังเวียนก็กลับมาพบกับแฟนมวยอีกครั้งหนึ่งครับซึ่งวันนี้มุมสังเวียนก็ได้นำข้อมูลมวยดีๆมาฝากกับแฟนมวยเช่นเคยและวันนี้ก็เป็นมวยไทยเจ็ดสีนะครับขึ้นชกกันในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีโดยประมาณนะครับมุมสังเวียนก็เลยถือโอกาสนี้นะครับนำข้อมูลวิเคราะห์ล่วงหน้ามวยไทยเจ็ดสีมาฝากกับแฟนมวยทุกท่านเพื่อเก็บไปพิจารณาสำหรับการลงทุนกันนะครับต้องเรียนแจ้งก่อนนะครับเป็นเพียงแค่ข้อมูลเบื้องต้นเท่านั้นเองนะครับผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับและถ้าไม่ถูกใจเซียนมวยท่านใดนะครับก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยเช่นกันนะครับเพราะว่าเป็นเพียงแค่ข้อมูลเบื้องต้นเท่านั้นเองนะครับอย่างไรก็ตามนะครับเราจะกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อเช็คเนื้อตัวเช็คกระแสบวกเช็คน้ำหนักของนักมวยอีกครั้งหนึ่งนะครับในวันที่มวยขึ้นชกจริงกับเกาะติดตาชั่งบวกชอบหลังชั่งนะครับสำหรับวันนี้ก็เป็นเพียงแค่ข้อมูลเบื้องต้นไปก่อนครับเดี๋ยวเราไปดูก่อนนะครับว่ามวยไทยเจ็ดสีนะครับในสัปดาห์นี้มีใครขึ้นชกกันบ้างศึกมวยไทยเจ็ดสีนะครับประจำวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับคู่ที่หนึ่งนะครับฝ่ายแดงก็คืออนันตชัยลานาวอเตอร์ไซค์ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับแคมารูนสิทธิ์ลมหนาวพิกัดหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์คู่ที่สองนะครับฝ่ายแดงก็คือเพชรรุ่งโรจน์โชติบางแสนส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับพลายพยัคฆ์ทอตอพับพานนารายพิกัดหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์คู่ที่สามครับรองคู่เอกฝ่ายแดงก็คือแสนวริศเบนซ์พระรามสองส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับดาบดำกระเป๋าลิงกี้พิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบห้าปอนด์นะครับและคู่ที่สี่เป็นคู่เอกนำรายการนะครับฝ่ายแดงก็คือเก้ากรัตสอเทียนโพส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับด่วนหนึ่งชูทางด่วนพิกัดหนึ่งร้อยสี่สิบปอนด์นะครับคู่มวยก็ตามรายการดังนี้นะครับก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอฝากกับแฟนๆเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับแฟนๆท่านใดที่รับชมและชอบนะครับก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดถูกใจกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจที่ดีให้แก่กันด้วยนะครับและสำหรับแฟนมวยท่านใดนะครับที่กำลังมองหาตัวช่วยอยู่นะครับอยากรู้ราคาระหว่างมวยชกนะครับลองแอดไลน์เข้าไปสอบถามข้อมูลกับทางทีมงานเราได้นะครับเรามีทีมงานส่งราคาทางไลน์เป็นไลน์พิมพ์นะครับส่งเฉพาะเสาร์อาทิตย์ส่งเฉพาะมวยไทยห้ายกสมัครวันนี้หนึ่งร้อยห้าสิบบาทดูได้สี่อาทิตย์นะครับถ้าใดสนใจราคาทางไลน์เป็นไลน์พิมพ์นะครับลองแอดไลน์เข้าไปสอบถามข้อมูลกับทางทีมงานเราได้นะครับ ไอ ดี ไลน์จะขึ้นอยู่ทางด้านล่างนะครับ ส่วนแฟนมวยท่านใดนะครับที่ชอบลุ้นหรือว่าชอบเชียร์นะครับผมขอแนะนำนะครับ แอท พี วาย สอง สี่ ครับต้องมีแอดนำหน้าก่อนนะครับและตามด้วย พี วาย สอง สี่ ครับลุ้นมันทุกสังเวียนออกตัวได้ทุกยกมั่นคงและบริการดีต้อง แอท พี วาย สอง สี่ ครับเราจะมาเริ่มการวิเคราะห์กันเลยนะครับโดยที่มวยไทยเจ็ดสีนะครับขึ้นชกกันในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีโดยประมาณนะครับสัปดาห์นี้ก็มีมารอบปูนเสือนะครับให้ลุ้นกันสองคู่นะครับมาเริ่มกันที่คู่ที่หนึ่งนะครับคู่เปิดหัวของมวยไทยเจ็ดสีในสัปดาห์นี้นะครับเป็นมวยรอบปูนเสือรอบแปดคนสุดท้ายสาย บี นะครับนัดแรกนะครับมาดูที่ฝ่ายแดงก่อนนะครับฝ่ายแดงคืออนันตชัยลานนาวอเตอร์ไซค์นะครับหรือว่าเพชรอนันต์ทอพานสี่สิบเจ็ดหรือว่าสดปินหลายิมนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับแคมารูนสิทธิ์ลมหนาวพิกัดหนึ่ง ร้อยสิบสอง ปอนด์ครับทางด้านฝ่ายแดงอนันตชัยนะครับก็เป็นนักชกจากจังหวัดยะลานะครับอายุ สิบเก้า ปีนะครับใช้สิทธิ์จากตัวสำรองนะครับเป็นมวยขวาประเภทครบเครื่องนะครับสาดแข้งต่อยหมัดรุนแรงนะครับวงในไล่แขนนะครับปั้มตีแข็งแกร่งศอกสวนรุนแรงฟอร์มสดเลยนะครับปัจจุบันก็เก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ลานาวอเตอร์ไซค์นะครับที่จังหวัดพัทลุงนะครับมีทางด้านมากัสเบนไฟแรงนะครับและทอนมวยไทยบันเทิงให้การสนับสนุนนะครับสามฟอร์มหลังสุดนะครับชนะคะแนนแสนเอกสราชภูมิที่เวทีช่องเจ็ดชกหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์นะครับวันนั้นชกสำรองมวยรอบปูนเสือนะครับชกเป็นคู่ที่หกหลังถ่ายทอดสดนะครับหลังจากนั้นนะครับเข้าสู่ตัวจริงนะครับก็ชนะคะแนนก้องมีชัยจิตเมืองนนท์ที่เวทีช่องเจ็ดชกหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์นะครับล่าสุดก็โชว์ฟอร์มสวยต่อเนื่องนะครับชนะคะแนนราชศักดิ์เกียรติหมู่ห้าที่เวทีช่องเจ็ดชกหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์นะครับเมื่อวันที่ ยี่สิบ เมษายนที่ผ่านมาสามฟอร์มหลังสุดของทางด้านฝ่ายแดงนะครับฟอร์มสดเลยนะครับชนะรวดทั้งสามไฟต์ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับแคเมรูนเป็นเป็นนักชกจากจังหวัดระยองนะครับอายุ สิบเก้า ปีนะครับเป็นมวยขวาเพศครบเครื่องสาดแข้งต่อยหมัดฟันศอกนะครับขวางหน้าปั้มตีแข็งแกร่งฟอร์มสดไม่แพ้กันเลยนะครับปัจจุบันก็ฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยสิทธิ์ลมหนาวนะครับที่จังหวัดระยองนะครับมีคุณณรงค์สิทธิ์ลมหนาวเป็นหัวหน้าคณะคอยดูแลนะครับสามฟอร์มหลังสุดนะครับชนะคะแนน เอ เจ กกลมเกลียวที่เวทีราชดำเนินชกหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์หลังจากนั้นนะครับชนะคะแนนเงาอีทีปตททองทวีที่เวทีช่องเจ็ดชกหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์ล่าสุดก็โชว์ฟอร์มสวยต่อเนื่องนะครับชนะคะแนนยอดชนะศึกกวยบางคอแหลมที่เวทีช่องเจ็ดชกหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์นะครับวันนั้นเดิมทีจะชกกับทางด้าน เอ เจ นะครับแต่ว่า เอ เจ ป่วยแจ้งถอนไปนะครับทางด้านเคมารูนจึงชนะบายไปนะครับและเอานักมวยมาเสียบแทนนะครับนั่นก็คือยอดชนะศึกทางด้านแคเมรูนก็สามารถเอาชนะนักมวยมาแทนได้นะครับเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับสามฟอร์มสุดของทางด้านฝ่ายน้ำเงินก็สดไม่แพ้กันนะครับชนะรวดทั้งสามไฟเทียบกันที่สามฟอร์มหลังสุดของทั้งคู่ใกล้เคียงกันคู่คี่สูสีเลยนะครับส่วนสูงนะครับทั้งคู่สูงประมาณคนละหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรใกล้เคียงกันเลยนะครับชกมวยมาทั้งสิ้นนะครับทางด้านฝ่ายแดงชกมาประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ ไฟส่วนฝ่ายน้ำเงินนี่ชกมาประมาณเจ็ดสิบไฟนะครับน้ำหนักปล่อยๆนะครับเท่ากันนะครับห้าสิบสี่กิโลกรัมนะครับคู่นี้ต้องบอกว่าเป็นประเภทฟอร์มสดด้วยกันทั้งคู่นะครับทางด้านฝ่ายน้ำเงินนี่เจ็บจะเป็นประเภทเข่าในเหนียวนะครับเป็นมวยเข่าทรงแข็งแรงนะครับส่วนทางด้านฝ่ายแดงนะครับดูว่าอาวุธน่าจะดูหลากหลายกว่านะครับมีทั้งนอกมีทั้งในนะครับวงนอกก็มีไล่แขนขวางหน้าฟันศอกนะครับคอยดักเล่นงานนะครับผมดูว่าอาวุธดูหลากหลายกว่ามีทั้งวงนอกและวงในนะครับและที่สำคัญนะครับผมดูว่าหน้าเสือใหญ่ๆครับของทางด้านฝ่ายแดงนะครับอนันตชัยดูจะได้เปรียบนะครับมีทีมงานทางสายใต้นะครับมากัสเบนไฟแรงนะครับจิมมี่ไฟแรงนะครับและน่าจะมีทางด้านเซียนเอกปัตตานีนะครับมากำกับหน้าเสือที่มุมด้วยนะครับผมดูว่าบรรยากาศหน้าเสือใหญ่ๆตัวเงินทางด้านไฟแดงดูได้เปรียบนะครับคู่คี่สูสีไม่น่าจะเสียเปรียบนะครับวันนี้น่าจะบทเบียดเอาชนะคะแนนทางด้านแคเมรูนสิทธิ์ลมหนาวนะครับไปได้แบบสนุกคู่คี่สูสีนะครับพร้อมกับคว้าคะแนนแรกในมวยรอบปูนเสือรอบแปดคนสุดท้ายมาของได้สำเร็จนะครับคู่ที่หนึ่งคู่เปิดหัวของมวยไทยเจ็ดสีในสัปดาห์นี้นะครับชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับอนันตชัยลานาวอเตอร์ไซค์ครับ มาถึงคู่ที่สองนะครับก็ยังเป็นรอบปูนเสือครั้งที่สิบสี่สาย บี นัดแรกอีกหนึ่งคู่นะครับมาดูที่ฝ่ายแดงนะครับฝ่ายแดงคือเพชรรุ่งโรจน์โชติบางแสนนะครับหรือว่าชื่อเก่าก็ชายสี่วอสุขสันต์นะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับพายพยัคฆ์ทตพับพานารายนะครับหรือว่าสอพับพานารายนะครับพิกัดหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์นะครับทางด้านฝ่ายแดงนะครับเพชรรุ่งโรจน์เป็นนักชกจากจังหวัดเพชรบูรณ์อายุสิบเก้าปีนะครับเป็นมวยขวาประเภทครบเครื่องสาดแข้งต่อยหมัดแรงวงในปั้มตีแข็งแกร่งศอกสวนรุนแรงเก๋ากระดูกดีนะครับปัจจุบันนะครับทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยวอสุขสันต์ที่จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับมีผู้ใหญ่วีวอสุขสันต์นะครับเป็นคนดูแลมีเสยชดบางแสนนะครับพิโชติใจจันทร์ให้การสนับสนุนนะครับสามฟอร์มสดนะครับแพ้คะแนน เอ เจ กกลมเกลียวนะครับที่เวทีช่องเจ็ดชกหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์นะครับหลังจากนั้นก็ชนะคะแนนเงาอีทีปตททองทวีที่เวทีช่องเจ็ดชกหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์ล่าสุดนะครับชนะน็อกยกที่สองครับ เอ เจ กกลมเกลียวที่เวทีช่องเจ็ดชกหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์นะครับเมื่อวันที่สามสิบมีนาคมที่ผ่านมาสามฟอร์มหลังสุดของทางด้านฝ่ายแดงนะครับแพ้หนึ่งไฟแล้วก็ชนะไปสองไฟครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับพายพยัคฆ์เป็นนักชกจากจังหวัดระยองนะครับอายุสิบหกปีเป็นมวยซ้ายนะครับฝีมือคล่องครบเครื่องนะครับสาดแข้งต่อยหมัดแรงนะครับวงในไล่แขนปั้มตีเหนียวแน่นแข็งแกร่งศอกส่วนรุนแรงฟอร์มสดเลยนะครับปัจจุบันก็ฟิตซ้อมอยู่ที่สพพานารายที่จังหวัดจันทบุรีนะครับมีคุณพ่อนะครับสำรันสอนพรมเป็นคนดูแลนะครับสามฟอร์มหลังสุดของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับชนะน็อกยกที่สามหมี สี่สองนะครับลักกี้บันเทิงที่เวทีราชดำเนินชกร้อยสิบสองปอนด์หลังจากนั้นนะครับชนะคะแนนยามานลักกี้บันเทิงที่เวทีช่องเจ็ดชกหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์นะครับล่าสุดก็โชว์ฟอร์มสวยต่อเนื่องนะครับชนะน็อกยกที่สามราชศักดิ์เกียรติหมู่ห้าที่เวทีช่องเจ็ดชกหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์นะครับเมื่อวันที่สิบหกมีนาคมที่ผ่านมาสามฟอร์มหลังสุดของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับชนะรวดทั้งสามไฟเลยนะครับเทียบกันที่สามฟอร์มหลังสุดของทั้งคู่ทางด้านฝ่ายน้ำเงินก็จะดูสวยกว่านะครับส่วนสูงนะครับฝ่ายแดงสูงประมาณหนึ่งร้อยหกสิบเก้าเซนติเมตรส่วนฝ่ายน้ำเงินสูงประมาณหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดเซนติเมตรใกล้เคียงกันนะครับชกมวยมาทั้งสิ้นนะครับทางด้านฝ่ายแดงชกมาเป็นร้อยเลยนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินชกมาประมาณหกสิบไฟกระดูกการชกมวยทางด้านฝ่ายแดงชกมาเยอะกว่านะครับน้ำหนักปล่อยๆนะครับทางด้านฝ่ายแดงห้าสิบห้ากิโลส่วนฝ่ายน้ำเงินประมาณ ห้าสิบสามถึงห้าสิบสี่ กิโลกรัมนะครับคู่นี้ฟอร์มสดร่างกายดีก็ต้องอยู่กับทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับสามไฟหลังสุดนี่ยังไม่แพ้ใครเลยนะครับแต่เป็นประเภทเก๋ากระดูกดีแต่ฟอร์มเป็นรองนี่อยู่กับทางด้านฝ่ายแดงนะครับเพชรรุ่งโรจน์ชดบางแสนนะครับผมดูว่าชื่อมวยกระดูกมวยของทางด้านฝ่ายแดงนะครับดูจะได้เปรียบนะครับดูจะดีกว่านะครับและสองฟอร์มสุดท้ายก็กลับมาโชว์ฟอร์มสวยด้วยแล้วนะครับผมดูว่าร่างกายเริ่มที่จะกลับมาเข้าที่เข้าทางแล้วนะครับวันนี้ผมดูว่ากระดูกมวยน่าจะช่วยได้นะครับวันนี้น่าจะบดเบียดเอาชนะคะแนนรุ่นน้องอย่างพายพยัคฆ์ทอตอพับพานารายไปได้แบบสนุกคู่ขี้สูสีนะครับพร้อมกับคว้าคะแนนแรกในมวยรอบปูนเสือรอบแปดคนสุดท้ายมาครองได้สำเร็จนะครับคู่ที่สองนะครับของมวยไทยเจ็ดสีในสัปดาห์นี้นะครับชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับเพชรรุ่งโรจน์โชติบางแสนครับมาถึงคู่ที่สามนะครับซึ่งเป็นรองคู่เอกนะครับฝ่ายแดงก็คือแสนวริศเบนซ์พระรามสองนะครับชื่อเก่าก็แสนเอกหนุ่มบางกระดีนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับดาบตำกระเป๋าลิงกี้นะครับหรือว่าปตททองทวีหรือว่าเพชรสมนึกนะครับพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบห้าปอนด์ทางด้านฝ่ายแดงนะครับแสนวริศนะครับเป็นนักชกจากจังหวัดบุรีรัมย์อายุยี่สิบเอ็ดปีนะครับเป็นมวยขวาฝีมือครบเครื่องนะครับเตะต่อยแรงไล่แขนปั้มตีแข็งแกร่งอาวุธเร็วหลากหลายหลักเหลี่ยมดีนะครับฟอร์มสดเลยนะครับห้าไฟหลังสุดนี้ยังไม่แพ้ใครเลยนะครับชนะสี่แล้วก็เสมอหนึ่งไฟ ปัจจุบันนะครับทำการฟิตซ้อมอยู่ที่สอประสบโชคที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับมีแสนเชิงเล็กจิระเกียงไกรนะครับเป็นหัวหน้าคณะคอยดูแลนะครับแล้วก็มีคุณพ่อนะครับแสนเชิงจิระเกียงไกรนะครับคุณเข้าเขย่าขวดนะครับเป็นผู้จัดการแล้วก็คอยดูแลนะครับสามฟอร์มหลังสุดนะครับชนะน็อกยกที่สี่พยัคฆ์สุรินทร์ เจ พี Power ที่เวทีราชดำเนินชกหนึ่งร้อยยี่สิบสามปอนด์หลังจากนั้นก็ชนะคะแนนเพชรกองฟ้าวอเทคโนหลวงปู่สวงนะครับที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับศึกมวยไทยวิถีถิ่นไทยชกหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ปอนด์ล่าสุดนะครับเสมอกับจอร์จพลันชัยที่เวทีราชดำเนินชกหนึ่งร้อยยี่สิบสามปอนด์เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคมที่ผ่านมาสามฟอร์มสุดของทางด้านฝ่ายแดงนะครับชนะสองไฟแล้วก็เสมอหนึ่งไฟครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับดาบดำเป็นนายชกจากจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับอายุ ยี่สิบห้า ปีนะครับเป็นมวยมาเข้าเวรแทนทางด้านจอร์จพระเบกคอมแพคนะครับเดิมทีคู่นี้ทางด้านแสนวริศจะแก้มือกับทางด้านจอร์จนะครับเนื่องจากว่าไฟล่าสุดทั้งคู่เสมอกันมานะครับปรับเปลี่ยนล่าสุดเป็นดาบดำมาเสียบแทนจอร์จนะครับแต่ก็รู้ตัวประมาณสองอาทิตย์นะครับก็ดูว่าการฟิตซ้อมการเตรียมตัวค่อนข้างจะเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นมวยขวานะครับประเภทครบเครื่องเปิดเกมสัตว์แข้งต่อยหมัดแรงหมัดหนักศอกแรงนะครับเข่าในล็อกลัดตีเหนียวแน่นแข็งแกร่งนะครับเป็นประเภทอาวุธหนักแรงต้นๆอันตรายอีกหนึ่งคนเลยนะครับปัจจุบันนะครับทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยเพชรสมนึกที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับมีคุณสมนึกต้นโศกนะครับเป็นหัวหน้าคณะคอยดูแลนะครับแล้วก็มีเสี่ยโตโต้กระเป๋าลิงกี้ให้การสนับสนุนสามฟอร์มหลังสุดนะครับชนะฟาวยกที่หนึ่งนะครับคาซานซาโลมอฟนะครับนักชกจากอุซเบกิสถานนะครับที่เวทีราชดำเนินสุขราชดำเนินเวิลด์ซีรีส์นะครับวันนั้นคาซานเตะตามน้ำนะครับก็แพ้ฟาวไปในยกที่หนึ่งนะครับหลังจากนั้นนะครับแพ้คะแนนมณีแดงไฟเตอร์มวยไทยที่เวทีรังสิตชกหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ปอนด์ครับล่าสุดนะครับชนะคะแนนลุงเพชรเพชรเจริญที่เวทีช่องเจ็ดชกหนึ่งร้อยยี่สิบห้าปอนด์เมื่อวันที่สิบสามเมษายนที่ผ่านมาสามฟอร์มสุดนะครับชนะสองไฟแล้วก็สะดุดแพ้หนึ่งไฟเทียบกันที่สามฟอร์มสุดของทั้งคู่นะครับทางด้านฝ่ายแดงก็จะดูสวยกว่านะครับส่วนสูงนะครับฝ่ายแดงสูงประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรส่วนฝ่ายน้ำเงินสูงประมาณหนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนติเมตรนะครับฝ่ายแดงก็ดูจะลอยๆกว่านะครับชกมวยมาทั้งสิ้นนะครับทั้งคู่ชกมาประมาณคนละเป็นร้อยไฟน้ำหนักปล่อยๆนะครับทางด้านฝ่ายแดง หกสิบถึงหกสิบเอ็ด กิโลส่วนฝ่ายน้ำเงิน หกสิบเอ็ดถึงหกสิบสอง กิโลกรัมนะครับเวทพิกัดปล่อยๆทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับดูจะหนักกว่านะครับคู่นี้ฟอร์มทางด้านฝ่ายแดงก็จะดูได้เปรียบนิดหน่อยนะครับทางด้านฝ่ายน้ำเงินนี่เป็นประเภทเตี้ยสั้นแต่ว่าเป็นประเภทอาวุธหนักแรงนะครับต้นๆถือว่าอันตรายอีกหนึ่งคนเลยนะครับและเวทพิกัดนี้นะครับผมดูว่าทางด้านฝ่ายน้ำเงินดูจะเวทเต็มกว่านะครับวันนี้ก็เลยชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับดาบดำกระเป๋าลิงกี้สั้นกว่านิดหน่อยนะครับแต่ว่าเวทปะทะดูเต็มกว่านะครับและมีอาวุธหนักแรงคอยเล่นงานรบกวนคู่ต่อสู้นะครับผมดูว่ามีโอกาสต่อยหลับหล่นลุ้นนับลุ้นน็อกลุ้นกินเต็มได้ด้วยนะครับวันนี้ก็ชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับดาบดำกระเป๋าลิงกี้นะครับวันนี้น่าจะบทเบียดเอาชนะคะแนนทางด้านแสนวริศเบนพระรามสองไปได้แบบสนุกเลยนะครับคู่ที่สามนะครับรองคู่เอกของมวยไทยเจ็ดสีในสัปดาห์นี้นะครับชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับดาบดำกระเป๋าลิงกี้ครับมาถึงคู่ที่สี่นะครับซึ่งเป็นคู่เอกนำรายการนะครับฝ่ายแดงก็คือก้าวกระสอเทียนโพนะครับหรือว่าสอภูมิพัฒน์หรือว่าสวนน้ำทานคีรีส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับด่วนหนึ่งชูทางด่วนนะครับหรือว่าเพชรมณีเกียรติพันธมิตรนะครับหรือว่าโอซิตอูพิกัด หนึ่งร้อยสี่สิบ ปอนด์นะครับทางด้านฝ่ายแดงเก้ากระดัดเป็นนักชกจากจังหวัดกระบี่อายุ สิบแปด ปีนะครับเป็นมวยขวาประเภทครบเครื่องสาดแข้งต่อยหมัดคว้าคอปั้มตีรุนแรงนะครับและเคยชนะคู่ต่อสู้มาในวันนี้หนึ่งครั้งนะครับปัจจุบันนะครับทำการฟิตซ้อมอยู่ที่สวนน้ำทันคีรีนะครับมีกำนันเจริญพงษ์นุ่นเป็นคนดูแลนะครับแล้วก็มีผู้การออสนะครับพันตำรวจเอกสุทธิชัยเทียนโพนะครับให้การสนับสนุนนะครับสามฟอร์มหลังสุดนะครับมีแพ้คะแนนแจ็คบีเจมวยไทยที่เวทีช่องเจ็ดชกหนึ่งร้อยสามสิบเก้าปอนด์หลังจากนั้นก็แพ้คะแนนยอดอีทีกระเป๋าลิงกี้ที่เวทีราชดำเนินชกหนึ่งร้อยสามสิบเก้าปอนด์นะครับล่าสุดนะครับแจ้งเกิดสำเร็จนะครับชนะคะแนนด่วนหนึ่งชูทางด่วนที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีศึกรวมใจชาวสุราษฎร์ชกหนึ่งร้อยสี่สิบปอนด์นะครับเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายนที่ผ่านมาสามฟอร์มสุดของทางด้านฝ่ายแดงนะครับแพ้สองไฟแล้วก็ชนะหนึ่งไฟครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับดวนหนึ่งนะครับเป็นนักชกจากจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับอายุ ยี่สิบ ปีนะครับเป็นมวยขวาฝีมือครบเครื่องสูงยาวสัดแข้งต่อยหมัดขวางหน้าปั้มตีรุนแรงหลักเหลี่ยมดีและเคยแพ้คู่ต่อสู้มาในวันนี้หนึ่งครั้งนะครับปัจจุบันนะครับทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยหนึ่งชัยวัฒน์ที่อุบลราชธานีนะครับมีทางด้านหนึ่งชัยวัฒน์คำก้อนเป็นหัวหน้าคณะคอยดูแลนะครับแล้วก็มีชูทางด่วนนะครับให้การสนับสนุนสามฟอร์มหลังสุดนะครับมีชนะคะแนนใจสิงห์สิทธินายกพันศักดิ์ที่ราชดำเนินชกหนึ่งร้อยสี่สิบปอนด์หลังจากนั้นก็ชนะคะแนนแสนเฮงสิทธิ์หนึ่งอุบลนะครับที่ราชดำเนินชกหนึ่งร้อยสี่สิบปอนด์ล่าสุดนี้สรุปแพ้คะแนนเก้ากระสอเทียนโพที่สุราษฎร์ธานีศึกรวมใจชาวสุราษฎร์นะครับชกหนึ่งร้อยสี่สิบปอนด์เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายนที่ผ่านมาสามฟอร์มหลังสุดของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับชนะสองฝ่ายสรุปแพ้หนึ่งฝ่ายครับเทียบกันที่สามฟอร์มหลังสุดของทั้งคู่ทางด้านฝ่ายน้ำเงินก็จะดูสวยกว่านะครับส่วนสูงนะครับฝ่ายแดงสูงประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามเซนติเมตรส่วนฝ่ายน้ำเงินสูงประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเซนติเมตรใกล้เคียงกันนะครับชกมวยมาทั้งสิ้นนะครับทั้งคู่ชกมาประมาณคนละ หกสิบถึงเจ็ดสิบ ไฟน้ำหนักปล่อยๆนะครับทางด้านฝ่ายแดงนะครับ หกสิบแปดถึงหกสิบเก้า กิโลส่วนฝ่ายน้ำเงินนี่หกสิบเก้า กิโลกรัมนะครับคู่นี้เคยปะทะกันมาแล้วหนึ่งไฟในไฟล่าสุดนะครับที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับวันนั้นชกหนึ่งร้อยสี่สิบปอนด์เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายนที่ผ่านมานะครับก็ประมาณเดือนที่ผ่านมาซึ่งเป็นบ้านของทางด้านฝ่ายแดงเก้ากะรัตนะครับและก็เป็นทางด้านเก้ากะรัตที่เคยเบียดเอาชนะคะแนนทางด้านด่วนหนึ่งมาได้ในไฟล่าสุดนะครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นการแก้มือล้างตาของทางด้านฝ่ายน้ำเงินมาชกที่เวทีช่องเจ็ดสี่นะครับผมดูว่าบรรยากาศน่าเสือนะครับผมดูว่าทางด้านฝ่ายน้ำเงินดูจะได้เปรียบนะครับวันนี้ทีมงานของชูทางด่วนนะครับทีมงานของมวยหูหนึ่งชัยวัฒน์นะครับน่าจะดันราคาที่มุมนะครับหน้าเสือน่าจะดูได้เปรียบนะครับผมดูว่าหน้าเสือบรรยากาศตัวเงินนะครับทางด้านฝ่ายเงินดูดีกว่าดูได้เปรียบนะครับวันนี้น่าจะบทเบียดแก้แค้นเอาชนะคะแนนทางด้านเก้ากระดัดสอเทียนโพไปได้แบบสนุกคู่ขี้สูสีเลยนะครับคู่ที่สี่นะครับคู่เอกนำรายการของมวยไทยเจ็ดสีในสัปดาห์นี้นะครับชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับด่วนหนึ่งชูทางด่วนครับมาสรุปกันอีกหนึ่งครั้งนะครับสำหรับมวยชอบก่อนชกของมวยไทยเจ็ดสีในสัปดาห์นี้นะครับคู่ที่หนึ่งนะครับชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับอนันตชัยลานาวอเตอร์ไซค์นะครับฟอร์มสดด้วยกันทั้งคู่นะครับแต่ผมดูว่าทางด้านฝ่ายแดงอาวุธดูหลากหลายกว่านะครับและหน้าหน้าเสือตัวเงินใหญ่ๆทางด้านฝ่ายแดงดูได้เปรียบครับชอบไปที่ฝ่ายแดงอนันตชัยลานาวอเตอร์ไซค์ครับคู่ที่สองนะครับชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับเพชรรุ่งโรจน์โชติบางแสนฟอร์มอาจจะดูเป็นรองครับแต่ว่าชื่อมวยกระดูกมวยดูมาก่อนดูได้เปรียบครับกระดูกมวยช่วยได้ครับวันนี้ชอบไปที่ฝ่ายแดงเพชรรุ่งโรจน์โชติบางแสนครับ คู่ที่สามรองคู่เอกนะครับชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับดาบดำกระเป๋าลิงกี้นะครับสั้นกว่าเตี้ยกว่านิดหน่อยนะครับแต่ว่าเวทปะทะดูใหญ่กว่าดูเวทเต็มกว่านะครับวันนี้ชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับดาบดำกระเป๋าลิงกี้ครับและคู่ที่สี่นะครับชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับด่วนหนึ่งชูทางด่วนเคยแพ้มาที่บ้านของทางด้านฝ่ายแดงนะครับวันนี้แก้มือกันใหม่ที่เวทีช่องเจ็ดผมดูบรรยากาศของทางด้านฝ่ายน้ำเงินดูดีกว่านะครับหน้าเสือตัวเงินใหญ่ๆดันราคาสู้นะครับวันนี้น่าจะแก้แค้นได้ครับชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับด่วนหนึ่งชูทางด่วนครับสุดท้ายนี้นะครับขอให้พี่น้องแฟนมวยทุกท่านนะครับมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์นะครับตลอดปีและก็ตลอดไปเลยนะครับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ